วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีปลูกผักปลูกพืชและเกษตรกรรมแบบแนวใหม่ และขอเสียงปรบมือต้อนรับแขกรับเชิญของเราค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องอปอน้องบุกกี้ครับพี่ตู้ดิเรกเองครับ เปิดหน้าหน่อยนะคะแต่ต้องกิติพักค่ะ
อย่าดองแม่อย่าดองอย่าดอง จอดก่อนพี่ แม่
เหมือนเป็นเกมเลยค่ะคุณ
เอาสั่งอาหารดีกว่าตุลาวานะคะ เมนู หากินหลังจากทุกคนกินคำนี้ไปนะรวย ชิ้นมันใหญ่ขนาดนี้มึงแบ่ง8ก็ได้
ร้อนนะมึง กินได้ยังไงวะ
อร่อยมาก